สวัสดีครับ วันนี้กับ sale Best นะครับ วันนี้เบสพามาดู Pajero Sport Elite Edition นะครับขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ตกแต่งแบบชุดแต่งแท้นะครับ เราไม่ได้เห็นชุดแต่งแท้มานานแล้วนะครับ ชุดแต่งแท้ก็สามารถแต่งออกมาหล่อๆดุๆเข้มๆได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเรามาดูคันนี้กันดีกว่านะครับ เวลาตกแต่งชุดแต่งแท้แล้วออกมาหล่อเหลาประมาณไหนนะครับ และลูกค้าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมในคันนี้บ้างนะครับอ่ะคันนี้นะครับที่กำลังเห็นอยู่นะครับคือ Pajero Sport Elite นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ราคาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปรับเพิ่มจากปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด มา หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่เครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ มีอย่างเดียวที่แตกต่างเพิ่มเข้ามานะครับ ผมสรุปให้เลยนะครับ ก็คือกล้องมุมมองใหม่ปรับเพิ่มเข้ามานะครับ แต่อย่างอื่นไม่มีอะไรถูกถอดออกนะครับ วันนี้เราจะมาดูรีวิวชุดแต่งกันนะครับ ก็เลย ลงประเด็นตรงนี้ไว้ให้เลยนะฮะ ก็ด้านหน้าของ Pajero Sport Elite นะครับ จะมีโลโก้ติดตั้งมาแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็กระจังหน้าจะถูกพ่นดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ และก็คิ้วหน้าจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้อยู่แล้ว หมายความว่าด้านบนตรงนี้ลูกค้าไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ยังคงเป็นความ Elite ที่มาจากโรงงานเลย แล้วเรามาดูสิ่งที่ลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมครับ คือชิ้นด้านล่างชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้ครับความจริงอ่ะถ้าเป็นรุ่น Elite ปกติทั่วไปนะครับ จะเป็นชิ้นแบบว่าตรงๆกลมๆ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ และเป็นสีดำนะครับ ก็คือมาจากโรงงานก็คือสีนั้นเลย แต่อันนี้นะครับคือชุดแต่งนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งแท้ของมิตซูความจริงถามว่าตอนแรกหน้าตามันเป็นแบบนี้แบบนี้ไหมไม่ใช่นะครับ ตอนแรกหน้าตาตรงนี้จะเป็นโครเมียม ตรงนี้จะเป็นสีดำนะฮะ ตรงนี้จะเป็นสีเงินนะฮะ แต่อันนี้ลูกค้านะครับเลือกแบบว่าให้จัดเป็นสีดำด้านให้หน่อยนะฮะ อันนี้เราก็พ่นเป็นสีดำด้านให้ทั้งหมดเลยทั้งชิ้นเลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นรับกับกระจังหน้าและตัวถังรถที่เป็นสีดำนะครับ ก็ให้มีความรู้สึกสปอร์ตเข้มๆนะครับ เผื่อว่าใครที่ดูรถเป็นสีดำแต่ไม่ชอบแนวโครเมียมนะ ก็สามารถพ่นชุดแต่งแท้เป็นดำด้านแบบนี้ได้ครับ ก็จะออกมาหล่อๆแบบนี้เลยครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะ ด้านข้างของรถคันนี้นะครับ ลูกค้าที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีนะครับ คิ้วล้อนะฮะ ปกติแล้วรุ่น Elite Edition นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่มีคิ้วล้อมานะครับ อันนี้ลูกค้าติดตั้งคิ้วล้อเพิ่มเติมนะครับ ให้มันออกมารับกับล้อนะฮะ แล้วก็ล้อสีดำนะครับ ที่มันมาจากรุ่น Elite โดยตรงนะครับ อันนี้ไม่ได้พ่นเพิ่มเติมนะครับ มาจากโรงงานแบบนี้เลย หมายความว่าชุดแต่งด้านหน้าด้านหลังนะครับ คิ้วล้อจะเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะครับคันนี้นะฮะ อ่ะ คันนี้ตรงไหนมีแต่งเพิ่มเติมอีกนะฮะ อ่ะ หูกระจกนะครับ ปกติแล้วตรงนี้เป็นโครเมียม ในทุกรุ่นของ Pajero Sport เป็นโครเมียมนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกพ่นสีดำเงานะครับ สีเดียวกับตัวถังรถเลยนะฮะ ให้มันมีความสปอร์ตนะฮะ แล้วก็เก็บโทนดำไว้นะครับ แต่ หูกระจก เอ้ย แต่ขอบกระจกนะครับ ยังคงเป็นโครเมียมอยู่นะครับ ตรงนี้เนาะ ไม่ได้พ่นนะครับ เป็นโครเมียมมาจากโรงงานเลย ที่เพิ่มเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ มือเปิดนะฮะ มือเปิดพ่นจากโครเมียมให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็แถมกันรอยไว้ให้ด้วยนะครับ เพราะรถเราเป็นสีดำเนาะ เราต้องติดกันรอย Kevlar ของแท้ให้นะครับ ก็ เวลาใช้งานจริงอ่ะเวลาฝนตกครับก็จะไม่มีน้ำขังนะครับจะไม่เป็นคราบสนิมแน่นอนนะครับพร้อมกับกันสาดข้างของแท้ด้วยนะฮะอันนี้กันกันสาดข้างของแท้เอ้ยทำไมไม่มีคำว่าปาเจโร่สปอร์ตไม่มีนะฮะของแท้จะไม่มีนะครับเป็นของมาตรฐานจากโรงงานนะฮะแล้วก็ราวหลังคาด้านบนเนี่ยความจริงอ่ะมันเป็นสีดำมันก็คือสีดำแบบนี้เลยไม่ได้พ่นนะฮะถ้ารุ่นอื่นจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะมาดูภายในของ Elite สักนิดนึงนะครับคันนี้นะฮะภายในยังคงเป็นสีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนสองล้อหรือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับถ้าเป็นคำว่า Elite Edition ภายในจะเป็นเบาะหนังโคเล่โมดูเล่นะฮะเป็นระบบสะท้อนความร้อนแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูภายในเผื่อใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะอ่ะพามาดูอีกอย่างหนึ่งนะฮะมาเดี๋ยวผมพามาดูให้ครับภายในของรุ่นนี้นะฮะหน้าพามาดูภายในของรุ่นนี้เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับหน้าจอนะครับยังคงเป็นหน้าจอ สาม ดี นะฮะ แอล ซี ดี นะครับขนาด แปด นิ้วนะฮะอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับตามความต้องการของลูกค้านะฮะพวงมาลัยนะครับมีอะไรบ้างนะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็น multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็สามารถสั่งเสียงได้ครับรับสายได้นะครับตรงนี้นะมาพร้อมกับนะครับระบบช่วยเบรกนะฮะอ่าตัวนี้มีทุกรุ่นบางคนตามไม่ทันนะครับว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบสองในรุ่นพรีเมียมมาถูกตัด Blind Spot Warning ออกอะฮะรุ่นนี้ถูกตัดออกไหมรุ่นนี้ Blind Spot Warning นะครับเตือนเหลียเตือนเปลี่ยนเลนซ้ายขวายังคงอยู่นะครับสีเขียวๆเนี่ยคือสัญลักษณ์การทำงานของเขานะครับแล้วมาดูกันนะฮะที่หน้าจอนะฮะ ของ รุ่น สองพันยี่สิบสอง ครับหน้าจอจะเป็นเหมือนเดิมแต่ที่แตกต่างคือกล้องมุมมองใหม่นี่เห็นไหมครับกล้องจะมีสามด้านเข้ามาแล้วแล้วก็จะมีมุมด้านบนอย่างนี้เข้ามาด้วยนะฮะและด้านซ้ายเป็นสามร้อยหกสิบองศาเหมือนเดิมนะครับกล้องหน้านะครับด้านขวามือนะฮะมีคนเดินอยู่ด้านหลังด้วยเราจะเห็นนะครับแล้วก็กล้องมุมอับฝั่งซ้ายกับเขากับกล้องหน้าครับอันนี้คือรุ่นของ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับแยกย่อยได้ง่ายมากๆเลยนะฮะก็คือเป็นกล้องมุมมองใหม่ให้นะครับมาพร้อมกับ Navigator นะฮะ Elite Premium มี Navigator นะครับเปิดฝาท้ายได้จากข้างในนะครับแล้วก็แอร์นะครับมีระบบเครื่องฟอกอากาศ Nano E ให้นะครับตัวนี้นะถ้าเป็นรุ่นอ่า Plus จะเป็นลงไปนะครับจะไม่มีนะครับแล้วก็มี Wireless Charger ให้นะครับทุกรุ่นนะฮะ Wireless Charger ของเรามีทุกรุ่นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะฮะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับแล้วก็ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามีให้นะครับตัวนี้นะครับเหมือนกันทุกรุ่นเนี่ยช่วงนี้จะเหมือนกันทุกรุ่นหมดเลยนะครับตั้งแต่ Wireless Charge มานะครับอันนี้จะไม่มีอะไรแยกย่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแถวสองกันต่อดีกว่าครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับรุ่นนี้นะเรามาดูแถวสองเพิ่มเติมนะครับว่าแถวสองแล้วมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับจอกลางนะครับของเรายังมี สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วให้ครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับต้องการเดินทางและดูอะไร จะได้ไม่เบื่อกันฮะเวลา เดินทางไกลกับคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าเผื่อไปเที่ยวกันนะครับก็เพลินๆเลยแป๊บเดียวถึงนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายกันของคันนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่กับด้านท้ายของ Pajero Sport Elite Edition นะฮะว่าคันนี้มีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับคันนี้ที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับคือติดโลโก้เพิ่มเติมนะครับปกติแล้วโลโก้ด้านหลังจะไม่มีนะครับอันนี้ติดเพิ่มเติมให้นะครับเป็น Pajero Sport นะฮะแล้วก็มือจับครับ มือเปิดท้ายปกติเป็นโครเมียมนะครับอันนี้พ่นเป็นสีดำให้นะครับเพื่อให้กับ กับตัวถังรถแล้วก็ไปตัดเป็นคำว่าปาเจโร่ด้านบนนะฮะคันนี้ลูกค้าเลือกติดฟิล์มวีคูไว้นะฮะอ่ะด้านล่างของรุ่นนี้ครับเมื่อกี้เราพาไปดูชุดแต่งด้านหน้าแล้วนะฮะด้านหลังเช่นกันครับปกติแล้วชุดแต่งแท้นะครับที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยผมขึ้นรูปให้นะมันจะเป็นสีเงินสีดำสีโครเมียมใช่ไหมอันนี้เช่นกันครับจากปกติที่เป็นโครเมียมจากปกติที่เป็นสีเงินในนี้ลูกค้าพ่นเป็นสีดำด้านนะฮะมันก็เลยออกมาหล่อๆรับกับตัวถังรถนะฮะรับกับตัวรถนะครับที่เป็นสีดำนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวตกแต่งนะครับถามว่าเอาแล้วทำไมถึงไม่เลือก Rider M ทำไมถึงเลือกแบบนี้เพราะว่าการใช้งานของลูกค้าความชอบของลูกค้าแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับลูกค้าอาจจะมองว่าเออถ้าติดชุดแต่งแท้มันโอเคกว่าในการเดินลุยทางสมบุกสมบันนะฮะเพราะว่ามันมั่นใจได้เพราะว่ามันเป็นการถอดและเปลี่ยนชิ้นนะฮะส่วนถ้าเป็นของ Rider M อ่ะมันจะเป็นการครอบมันก็ไม่เหมาะกับเวลาเจอน้ำท่วมหนักๆนะฮะมันก็ไปแล้วสเกิร์ตมันอาจจะหลุดได้นะครับตัวนี้มันก็โอเคกว่าความแน่นหนาความคงทนมันโอเคกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นของแท้จากโรงงานนะฮะแล้วก็ลูกค้าก็เลยเลือกแบบว่าเออถ้ามันเป็นโครเมียมพี่ไม่ชอบพี่ก็พ่นเป็นสีสิเพราะรถทั้งคันยังพ่นได้เลยทำไมสเกิร์ตแค่นี้จะพ่นไม่ได้นะครับลูกค้าก็เลยพ่นเป็นสีดำครับอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปตกแต่งคร่าวๆนะครับสำหรับ Pajero Sport Elite สองพันยี่สิบสอง นะครับเผื่อเป็นแนวทางในการตกแต่งสีดำของพี่ๆท่านไหนนะครับถ้าใครชอบแนวทางการตกแต่งแบบนี้นะฮะฝากพิมพ์ห้าหกเจ็ดไปเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ